เก่ง เอาอกเอาใจคนเก่งแล้วแม่ใช้เป็นอย่างกับปานธาตุอะ คนคนข้างๆบ้านเขาบอกแอลเป็นลูกที่แม่เก็บมาจากศาลเจ้า
อืม
ใช้จิกทุกวัน
อืม
ไอ้นั่นไม่ยอมไม่ถูกใช้เลยไอ้คนที่สองคือหมอน้อยเมื่อกี้เนี่ย เพราะไอ้นั่นมันสอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วเรียนหนังสือมาเนี่ยเรียนแอลนะอยู่ปสามเขาอยู่ปหนึ่งเรียนไปเรียนมาเขาอยู่ปสามเท่ากับแอล
อืม
เรียนไปเรียนมาเข้ามหาวิทยาลัยปีเดียวกัน
อืม
นะฮะก็เลยกลายเป็น เป็นพี่น้องที่แบบสนิทและรักกันมากแต่อีเนี่ยนะวันไหนสอบได้หกสิบเปอร์เซ็นต์นะเมื่อก่อนมันไม่มี เอ บี ซี เนาะได้หกสิบเปอร์เซ็นต์นะพ่อจะปลื้มมาก เพราะว่ามันหกสิบห้าเก้าห้าห้าไอ้นั่นร้อยมันเกินร้อยได้มันเกินร้อยเกิดมาเป็นคนอัจฉริยะอะไรไม่รู้อายุยี่สิบหกก็ได้ปริญญาเอกแล้วค่ะเป็นด็อกเตอร์
อืม
แต่เขาได้ปริญญาเอกเนี่ยเขาได้ทาง biology เขาต้องฆ่าหนูไปร้อยกว่าตัว
อืม
เขาเลิกเลยค่ะได้ปริญญาเอกปุ๊บปฏิบัติธรรม ไม่แต่งงานไม่เลยเลยเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือว่าไม่ว่าเขาจะ ไม่สบายเนี่ยเลือดของหนูที่เขาฆ่าไปร้อยกว่าตัวมันจะเข้ามาอยู่ในจมูกเขาตลอดเวลา
อืม
เขาเลยมีสถานที่ปฏิบัติธรรมที่เมื่อกี้คุณเห็นตึกหนึ่งอ่ะ
อืม
นั่นแหละของหมอน้อยเขาปฏิบัติธรรมอย่างเดียวค่ะ
อืม
แล้วชาติหน้าเขาคงไม่มีแล้วก็ไปนิพพานนะแต่แอลน่าเวียนว่ายตายเกิด
อืม
แอลชอบทีนี้แอลเรียนหนังสือไปเนี่ย เรียนหนังสือจบ ก็ไปเรียนเมืองนอก
เจอกัน
ไปเรียนเมืองนอกเรียนปริญญาโทระหว่างที่แอลเรียนเมืองนอกอยู่เนี่ย แอลเห็นเลยว่าไอ้การศึกษาเมืองไทยนะแอลเรียนสี่ปีนะ ไอ้เมืองนอกมาเลคเชอร์สองชั่วโมงนะสี่ปีหายไปหมดเลยตั้งนั้นแอลโง่สุดๆเลย แล้วเรียนด้วยความยากลำบากมากกว่าจะจบปริญญาโทเนี่ย แต่ระหว่างที่แอลไปเรียนเนี่ยสมัยก่อนยุคแอลเนี่ย ประเทศไทยนะมันไม่มีมหาลัยเอกชนมีอยู่อันเดียวคือมหาลัยกรุงเทพซึ่งสอนได้แค่อนุปริญญา นะแล้วก็ตอนนั้นมหาลัยมีอยู่เจ็ดแห่ง มีจุฬาธรรมศาสตร์ศิลปากร เกษตรแล้วก็เชียงใหม่ขอนแก่นทั้งหมดเจ็ดแห่ง แล้วก็มีมหาลัยกรุงเทพนี่แหละมหาลัยเอกชน ทีนี้พวกไปเรียนสอบเข้ามหาลัยไม่ได้ไปเรียนมหาลัยกรุงเทพลูกเศรษฐีทั้งนั้น
อืม
โดยเฉพาะเศรษฐีคนจีนเจ้าของโรงงานทั้งหมดอะสมัยก่อนจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เขาเป็นโรงงานใหญ่ๆทั้งนั้นปัจจุบันเนี่ยก็คือเรียนมหาลัยกรุงเทพทีนี้มันได้แค่อนุปริญญาก็อยากให้ลูกได้ปริญญาก็ส่งไปเรียนที่เมืองแมดิสันรัฐวิสคอนซินที่แอลอยู่เนี่ย ไปถึงพวกนี้ลูกเศรษฐีคุณนึกภาพออกไหม เสร็จลูกเศรษฐีต้องเรียนไม่เก่งใช่ไหมลูกคนเรียนเก่งต้องจนหน่อย
อืม
นะ ลูกเศรษฐีเรียนไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรื่องไปถึงอ่านตำราฟิลิปคอตเลอร์ ตำรา marketing เรียนบริหารธุรกิจนะแอลน่าเรียนมานุษยวิทยา ทำยังไงล่ะพี่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อ่านให้ แอลน่าอ่านเขาจนจบอ่ะ จบเสร็จเรียบร้อยแอลเรียนจบปริญญานะแอลมาทำงาน marketing ค่ะ <laughs> พวกนั้นก็ไปทำงานแบงค์ทำงานอะไรนะทั้งนั้นเลยนะแต่มันก็ต่างคนต่างไปทำแต่มาทำ marketing เนี่ยในที่สุดเนี่ยแอลคิดว่าแอลจะเล่าสั้นๆว่าคุณคงรู้จักปุ๋ยพรทิพย์นาคนาคหิรัญกนกเนี่ย เนี่ยเขาขายสบู่ปาล์มโอลิฟใช่ไหมแอลเนี่ยเป็นคนจัดประกวดนางสาวไทย คนแรกของประเทศไทยหลังจากสมัยอดีตแล้วก็เลิกประกวดไปยี่สิบปีนะ มาถึงแอลเนี่ยก็ต้องขายสบู่ปาล์มโอลิฟให้ได้เมื่อก่อนสบู่ปาล์มโอลิฟเนี่ยมันชื่อปาล์มมี่ ทุกคนคงเคยได้ยินนะสบู่ปาล์มมี่เนี่ยปาล์มมี่เนี่ยทำเท่าไหร่ก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แชร์แล้วไม่มีโรงงานของตัวเองเขาไปจ้างวันฝ่าหลง วันฝ่าหลงก็ ทำสบู่ให้ ก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แชร์ตลอดวันดีคืนดีก็บริษัทคอนเกตเนี่ยเขาจะต้อง มีคอนเกตกับปาล์มโอลิฟคู่กัน สบู่ปาล์มโอลิฟคือสบู่คอนเกตคือยาสีฟัน แล้วจะเล่าให้คุณฟังว่าในโลกนี้เนี่ยมันมีอยู่สามบริษัทที่ขายของพวกนี้ขายสบู่ผงซักฟอกยาสีฟัน อะไรก็ตามนะเกี่ยวกับปากเกี่ยวกับตัวร่างกายผมเนี่ยเนี่ย สามบริษัทหนึ่ง Procter and Gamble สอง Colgate Palmolive สาม Lever Brothers Procter and Gamble ก็ อะไรอะ แชมพู อ่า Rejoice สามคนสามบริษัทแบ่งกันชัดเจน ถ้า Colgate นะนะ เขาเขาเรียกอะไรภาษาไทยเรียกสโลแกน ภาษา marketing เรียกว่า Basic Consumer Promise สิ่งที่คุณสัญญากับ กับลูกค้าว่าคุณจะเป็นอะไรเขาก็ ฟันแข็งแรงป้องกันฟันผุ คุณห้ามใช้นะเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมยาสีฟันใกล้ชิดมันจะ ลมหายใจสะอาดพูดป้องกันฟันผุไม่ได้ ทีนี้พอมาถึงสบู่ปาล์มลิฟไปสบู่ลักใช่ไหมลักต้องดาราลักใช่ไหมจากสมัยแอวนะจารุณีสุขสวัสดิ์นุ่งกระโปรงขาวแล้วขี่ม้า ไอ้ปาล์มลิฟออกมา test เท่าไหร่แพ้หลุดลุ่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อลักหมดไม่มีใครมาซื้อปาล์มลิฟหรอกก็มันซื้อดารามันรักดาราของมันใช่ไหมไม่ได้ ทำไงอ่ะ เขาบอกเขาจะสร้างโรงงานสมัยก่อนนะ โรงงานเนี่ยสามร้อยห้าสิบล้านบาท โรงงานทำสบู่แต่แอลอ่ะต้องสัญญานะว่า ปาล์มลิฟเนี่ยจะต้องเปอร์เซ็นต์ขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ market share สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ตกประมาณ สองพัน สองพัน กว่าล้าน ต้องให้ได้อย่างนี้นะต้องขายให้ได้ แล้วก็ โรงงานมาแล้ว ทำไงอะ โรงงานขึ้นไปซื้อพอโรงงานมาแล้วทำเท่าไหร่ก็สู้ลักไม่ได้ แอลเลยเสนอบอกอยู่เอาเชื่อฉันสักครั้งได้ไหม รักดาราสมัยก่อนไม่ได้เป็นง่ายแบบ ทุกวันนี้นะ จารุณีสุขสวัสดิ์กว่าจะเป็นเพชรชลาชวราชอยู่ก่อนใช่ไหมคะกว่าจะเป็นดาราใช้เวลาสิบสิบปีแอลเป็นคนเสนอบอกไม่ต้องเลยฉันสร้างดาราคืนเดียวแล้วมาขายแอลก็เลยจัดประกวดนางสาวไทยค่ะ คนแรกถูกด่าถ้าไม่มีอ่ะทานทิพย์พงสุขสวยแต่โง่ เพราะมันจบมปสี่มหกอะไรแบบมสามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สวยสวยนะแต่เขาก็พูดไม่เก่งนะหนังสือพิมพ์มันปากร้ายที่สุดเลยมันพิมพ์ด่าสวยแต่โง่ทำนางงามเพื่อจะหาเอาไปส่งผู้ใหญ่หาเมียน้อยผู้ส่งเสียอะไรเงี้ยด่าทุกวันจังนั้น
อ่า ใช่ อืม อืม
ครั้งที่สอง ฉลาดแต่หน้าแก่ ได้
ไอ้
ทวีพรคลังพลอย
ไอ้ พรอ่า
เออคนเขาชอบคนเขาชอบไอ้ยายปูดำอ่ะสลาวัดหลุมหลุมเรืองวงไอ้นั่นมันแบบว่าเงี้ยนะแล้วเอวก็เล็กใช่ไหมแล้วเวลาก็เดินออกมาเนี่ย
อืม อ่าใช่
อยู่ในกล้องแล้วยิ้มไอ้สัตว์ไอ้ทวีพร
โทษโทษนะครับ ขยับรถตู้ให้หน่อยครับ
อ่ารถตู้รถตู้
ตู้ใคร
รถตู้เนี่ยสุชัย
ครับ
นะ ก็ คืนแหละค่ะคุณทั้งคืนไม่ต้องนอนเลยประกวดที่เซ็นทรัล ตอนแรกนะประกวดสวนสยามนะหว่างประกวดฝนตกมาอีกวิ่งหนีกันเกือบตายหนีฝนนะฮะไอ้ทานทิพย์พงศ์สุขอ่ะ อันที่สองก็ไม่เอาแล้วไปที่เซ็นทรัล ก็เรียกอะไรข้างบนของเขาอะนะฮะ ปรากฏว่าทวีพรได้ด่าเลยทีนี้ด่าหนักเลยหนังสือพิมพ์เนี่ยนะพอเขาไปนั่งบัลลังก์นกยูงของนางสาวไทย
อืม
หนังสือพิมพ์ก็เอา กล้องมาที่คุณไม่ยิ้มเนี่ยเพราะคุณใส่ฟันปลอมใช่ไหม
อืม
ดูสินะไอ้นั่นมันก็อ้าปากบอกซี่ไหนปลอมพี่ว่ามาแล้ว กลางคืนถูกด่าจนไปทั้งถึงตีห้ายังไม่ได้นอนเลยคุณโทรมาไม่หยุดเลยโทรมาที่เซ็นทรัลเรานอนกันที่โรงแรมที่เซ็นทรัลนะเซ็นทรัล
อืมเป็นว่า
ด่าเสียหายมาก มีกรรมการตาทัว คำหยาบทั้งหลายมีหมด
โอ้
ไม่เอาสลารัตโมโหมากมวลชน อพอเสร็จเรียบร้อยแอลก็เลยต้องโทรไปนิวยอร์กบอกว่านี่พรุ่งนี้ฉันจะไม่ไปอะนะ บอกอยู่เป็นไรเหรอไว้นางสาวไทยเนี่ยมันเกิดไม่ได้ตรงกับคนที่คนเขาอยากอะนะเพราะนั้นฉันจะต้องแก้ไขปัญหาวันจันทร์ วันจันทร์นะแอลต้องพานางสาวไทยนะอันที่หนึ่งเลยสมัยก่อนดุเดือดที่สุดคืออย.กระทรวงสาธารณสุขแต่ต้องไม่ให้อย.ดูนะแล้วก็พาไปหนังสือพิมพ์ทุกหนังสือพิมพ์เอาไปให้เขาดูพาไปสองคนให้เขาเห็นเห็นว่าใครสวยกว่ากัน มันถึงจะสงบไม่งั้นก็ด่าอยู่นั่นแหละ นะแอลก็เป็นนั้นไม่ได้ไป ปีที่สามตอนนั้นนะสบู่แอลก็ไม่ขึ้นนะ สบู่ก็ห้าหกเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่งั้นนะ โอ้ตายแน่แล้วฉันทำไงเนี่ย ก็เลยบอกเขาบอกว่า เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวฉันเปลี่ยนใหม่หมดฉันไม่เปลี่ยนอย่างเดียวคือแอลไม่รู้จะหาทางยังไง แอลก็เลยออกใหม่ออกสบู่ปาล์มโอลิฟแอลนี่มีสำหรับสามสีสามผิว
อืม
ผิวธรรมดาผิวแห้งผิวมัน นะแล้วเขาบอกแล้วอยู่คิด concept ไงแอลคิด concept ใหม่หมดเลยบอกเฮ้ย ฉันน่ะเป็นผู้หญิงฉันรู้ดีก็ทุกวันเนี่ยผิวที่เอสบู่ที่มันขายดีที่สุดคือสีขาว
อืม
เพราะนั้นสีขาวก็ต้องเป็นผิวธรรมดาถูกไหมอ่าแล้วผิวแห้งอยู่จะทำไงเอ้าอีกคนผิวแห้งเนี่ยมันก็จะต้องทาครีมลาโนลีนครีมทาหน้ามอยส์เจอไรเซอร์ใช่เปล่า
อืม
มอยส์เจอไรเซอร์มันสีอะไรล่ะสีชมพูใช่ไหมเธอก็เอาชมพูใส่เข้าไปสิ ทีนี้ ผิวผิวมันผิวมันก็ต้องเอาพวกส้มๆอ่ะนะไปกัดกัดกัดความมันใช่ไหมเหมือนมะนาวล้างมืออย่างเงี้ยใช่ไหมมันต้องเอาสีเขียวไอ้สีเขียวมันไปตรงกับดันสบู่นกแก้ว
อืม
ไอ้นกแก้วสบู่ราคาถูก
อืม
ไอ้ก้อนละสามบาทห้าสิบไอ้ปาล์มลิฟก้อนละเจ็ดบาทมันจะเป็นสีเขียวก็ไม่ได้บอกไม่เป็นไร คุณเอาสีพีชสีส้มไปแล้วละกันนะก็ไปกันผิวมัน บังเอิญเอาอันนี้ได้นางสาวไทยคนใหม่ก็คือชุติมานายนา
อืม
ไอ้คนนี้ไม่สวยมากหรอกแต่พูดเก่งยิ้มเก่งช้อเลาะเก่งแล้วก็ไปสิวธรรมดาผิวแห้งผิวมัน หนังสือพิมพ์ก็ด่าอีก เลสเบี้ยนเลสเบี้ยน
อืม
อืมไอ้นี่เป็นเลสเบี้ยนเลสเบี้ยนบ้าอะไรสมัยก่อนมีผู้หลักผู้ใหญ่อยากได้มันนะมันวิ่งหนีอย่างอะไรนะไม่มีเลสเบี้ยนหรอกแต่ตอนหลังเป็นอะไรก็ไม่รู้นะมันก็อยู่กับกระเทย
อืม
<laughs> นะตอนนี้ว่าได้ได้ผัวเด็กอีกต่างหาก
อืม
แอลก็เป็นงงๆนะแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร ได้ปุ๋ย
อืม
พรทิพย์นาคหิรัญกนกคุณเชื่อไหม ธรรมดานะฮะ นาทีละสองร้อยก้อนปาโมลิฟอะ
อืม
โรงงานอะผลิตนาทีหนึ่งเนี่ยออกมาสองร้อยก้อนอะต้องไปซื้อลายไปอีกหนึ่งลายเพิ่มขึ้น จาก เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์แชร์นะได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์แชร์ชนะรักทันทีเลย
อืม
ทำให้แอลดังทั่วโลก
อืม
หลังจากชนะรักนะแอลเดินทางทั่วโลกเลยเลคเชอร์ว่าทำไมฉันถึงเอาชนะรักคอนเกตนะสบู่ปาล์มลิฟตั้งมาหนึ่งร้อยห้าสิบปีไม่เคยชนะเลยค่ะ ไม่เคยชนะรักเพราะไม่มีดารา
อืม
ปรากฏได้จักรวาลมาปุ๊บเป็นบ้าไปเลยไง
อืม
เป็นบ้าใครๆก็อยาก เราเรียกว่าสังคมเป็นบ้านะ
อืม
คือคนที่มีลูกหลานอะไรนะ ใหญ่ๆโตๆรวยๆบอกนามสกุลเนี่ยรู้หมดเลยดิฉันนามสกุลนี้นี้นะคะดิฉันอยากเอาลูกไปประกวดนางสาวไทยค่ะแต่กลัวว่าไม่ได้เดี๋ยวจะเสียนามสกุลใช้ชื่อปลอมได้ไหมคะบอกก็ตามใจเสียแล้วชื่อปลอมถ้าเกิดมันได้มาแล้วทำไงอ่ะ <laughs> ก็เลยถามนะมันไม่แน่นะคะชื่อปลอมแล้วเกิดได้เป็นจักรวาลมาแล้วทำไงคะเปลี่ยนชื่อเหรอคะหรือไง <laughs> อะไรเงี้ยเราก็คุยแบบสนุกสนานแอลจะคนไม่ซีเรียส แต่ตอนปุ๋ยเป็นจักรวาลเนี่ยแอลเดือดร้อนมาก พระหลวงพ่อยังมาหาเลย มาหาทำไมเนี่ยจะมาขอเชิญปุ๋ยพรทิพย์ไปฝังลูกนิมิตที่วัดหน่อย <laughs> จะไปเอาเป็นยังไง <laughs> คือแบบคนมันคลั่งไปเลยอ่ะคุณนะฮะ แล้วพอเสร็จแล้วปุ๋ยเนี่ยเขาเป็นฝรั่ง เขาเป็นฝรั่งเขาเป็นลูกแม่อะไรของเขาเลยนะ เขาเป็นฝรั่งเขาก็มาคนก็คลั่งไคล้เขามากเลยนะเครซี่ทั้งเมืองเลยบ้าทั้งเมืองอ่ะเหมือนบ้าจตุคามรามเทพเลยอ่ะแต่มันบ้านางสาวไทยนั่นเองอ่ะนางสาวจักรวาล ก็ มาอย่างเงี้ยแอลก็ โอ้โหอยู่ดีๆแอลขายสบู่แชร์คุณแอลขายสบู่เกือบสี่พันล้าน ก้อนละเจ็ดบาทนะคุณขายสี่พันล้านได้ไง แต่ว่าเวลาแอลไปขายสบู่เนี่ยความที่เราอยู่คอนเกตเราต้องทำ research ตลอด ทำไมคุณถึงซื้อสบู่เราทำไมคุณถึงซื้อแฟบทำไมคุณถึงซื้อคอนเกต เราจะต้องไปทำ market สำรวจ research ตลอดเวลาเลย แอลจะจะเห็นว่าแอลจะไปอีสานแอลจะไปใต้ในซ่องแอลก็ไปนะในซ่องก็ไปไอ้นั่นวีโต้ปากเป่ากอดปอดกลิ่นนะแล้วเข้าซ่องเพราะว่าซ่องใช้เยอะนะพวกพวกผู้หญิงซ่อง แล้วก็ไปมันทุกที่ไปเสร็จแล้วก็เห็นว่า คนที่ไปเนี่ยที่มาตอบคำถามเราก็ได้ค่าแรงค่ารถเนี่ยร้อยห้าสิบบาทยุคนั้นเนาะ สี่สิบปีมานะ แต่ทำไม ข้าวมันเกวียนละสองพัน ทำไมขายไม่ได้ ข้าวขายไม่ได้สมัยก่อนต้องตกเขียวต้องลูกสาวไปขาย ขายข้าวไม่ได้แอลคิดอยู่อย่างเดียวเมื่อไหร่แอลเลิกทำคอนเกตนะเมื่อไหร่แอลจะเลิกขายของนี่นะแอลจะต้องมาขายข้าวให้ชาวไร่ชาวนามันขายได้ให้ได้ให้มันรวยให้ได้ชาวนาเนี่ย เพราะว่าไอ้คนที่มาสัมภาษณ์ฉลาดทุกคนเก่งทุกคนแต่มันไม่รู้จักวิธีขาย พอแอลออกจากคอนเกตปุ๊บนะแอลมาสร้างตรงนี้เลย แอลสร้างตรงนี้แล้วสิ่งที่แอลสร้างแอลจะเขียนว่า อืม ไอเนี้ย motto ของแอลนะก็คือ promise ของแอลศูนย์พัฒนาบุคคลเพื่อผลสำเร็จขององค์กร เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรไหนจะประสบความสำเร็จอยู่ที่คนค่ะคนอย่างเดียวไม่ได้อยู่ที่อย่างอื่นเลยให้คุณมีเครื่องจักรกี่เครื่องมีอะไรกี่เครื่องไม่เกี่ยวค่ะ เกี่ยวกับคนที่เขาทำงานอยู่กับคุณนะคุณต้องพัฒนาคนให้ได้และแอลก็เริ่มพัฒนาคนตั้งแต่ปีสองห้าสี่ศูนย์นะทำมาเรื่อย จนกระทั่งปีสองห้าสี่สี่นะ จบรัฐบาลชวนปีสี่สี่ สี่สามต่อสี่สี่ จบรัฐบาลชวนเป็นรัฐบาลทักษิณแอลสอนเกษตรกรไป หกพันห้าร้อย คนนะแอลสอนแบบนี้ครั้งนะขนมเทียนขนมเข่ง กุยช่ายก็ทำ เกี๊ยมอีก็ทำ เพราะเกี๊ยมอีมันทำง่ายแทนที่จะกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมงานศพงานอะไรเนี่ยคุณก็ทำเกี๊ยมอีสิใช่ไหมอย่างนี้อะไรก็ตามที่อยู่หลังบ้านคุณแอลสอน พอสอนเสร็จเรียบร้อยแอลก็ ที่สิ่งที่แอลสอนเนี่ย concept แอลก็คือว่าชีวิตใหม่เปลี่ยนได้ในเจ็ดวัน คุณมาอยู่กับเราเจ็ดวันคุณต้องเปลี่ยนคุณกลับไปไม่เปลี่ยนไม่ได้ นี่คือการเปลี่ยนคน การเปลี่ยนคนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าพูดตามตรงนะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดของมนุษย์ที่จะไปเปลี่ยนเขา แต่เราจะต้องเปลี่ยนแบบชนิดเปลี่ยนวันนี้มาหาเราวันนี้อีกสามวันเขาไปขายของเขาได้เงินห้าร้อยบาทแน่นอน ถ้าทำตามเราบอก เพราะนั้นของอันไหนที่ไม่มีตลาดอย่าสอน สอนของที่มีตลาดเท่านั้นแล้วตลาดใหญ่กว้าง นะฮะนี่คือสิ่งที่แอลทำ แล้วก็ทำมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทีนี้ความที่โลกมันไปเร็วเกินกว่าที่เราคิดน่ะ สมัยก่อนแอลสอนเมื่อยี่สิบปีก่อนตลาดมันไม่ได้เปิดอย่างนี้มันต้องไปเปิดตลาดแอลนี่นะเป็นคนตลาดนัดทั้งประเทศไทยเนี่ยเป็นคนเริ่ม ไปให้ไปทำกันที่วัดเพราะลูกศิษย์แอลนะขายของไม่ได้ เวลาไปขายผักกาดดองที่ตลาดก็โดนเจ๊ที่ตลาดมันจะเตะเอา เข้าใจไหมทุกตลาดเขามีเจ้าเก่าเขามีนักเลงเขาคุมอยู่เขาขายผักกาดดองอยู่ห้าแผงวันดีคืนดีไอ้นี่ก็เป็นนั่งขาย ขายอะไร เฮียมาแล้วขายอะไร ผักกาดดอง เจ้านา ผักกาดดอง รู้เปล่าเฮียขายกี่เจ้า อย่างเงี้ยโดนเขาอย่างเงี้ย แอลก็ต้องพาคนที่มาเรียนแล้วไปตลาด เราไม่ต้องกลัวไปขายให้เขาชิมของเราต้องเหนือกว่าคนอื่น แล้วปรากฏว่าลูกศิษย์ที่แอลสอนไปเนี่ยนะคุณเชื่อไหม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปทำอาชีพภายในหนึ่งเดือนแล้วได้เงินกันหมดทุกคน มาเข้าตรงทักษิณพอดี ทักษิณมาเป็นโอท็อปพอดีโอท็อปเนี่ยลูกศิษย์แอลที่เรียกว่าถ้าเกี่ยวอาหารแปรรูปผ้าไหมผ้าฝ้ายมาจากแอลทั้งนั้น แอลทำให้หมดเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่แอลทำมาเรื่อยๆคือต้องพัฒนาคนให้ได้ แอลเนี่ยเรียนมานุษยวิทยานะ แอลไม่รู้ตัวเลขเลยสักอันทำไมแอลต้องมาทำ profit and loss พี แอนด์ แอล ตามกำไรขาดทุน return อาร์ โอ ไอ นะคุ้มทุนอยู่ที่ไหนจดคุ้มทุนสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ประเทศไทยไม่มี แต่เราต้องสร้างให้มีเพราะคนไทยขี้เกียจคิดเลข แต่ทุกวันนี้มันไม่ต้องคิด ทุกอย่างมันอยู่ในแอปหมดเลยตลาดก็อยู่ในแอปอะไรอยู่แล้วแต่ก็ต้องเปลี่ยนคนพวกนี้ว่าต่อไปนี้นะไม่ต้องกลัวทำของแล้วขายเลยทันทีขายที่ไหนก็ขายในแอปนี่ไงมีแอป นะนะแล้วยุคนี้มันก็เป็นยุค กัญชา ใครๆก็บ้ากัญชาเนี่ยมีคนถามเรื่องกัญชาเยอะแยะบอก แอลไม่ทำหรอกเพราะให้ปลูกบ้านละหกต้นเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เห็นมีใครปลูกได้บ้านละหกต้นแล้วให้ใช้แต่เปลือกกับก้านมันเท่านั้นเองดอกก็ใช้ไม่ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ใครปลูกกัญชาเนี่ยใบกัญชาอย่างเดียวโลละหมื่นห้านะใบนะถ้า ถ้าสมมติว่าเป็นน้ำมันกัญชาเนี่ยสี่หมื่นห้า ไม่สี่หมื่นห้านะห้าแสนโลละห้าแสนซื้อซื้อน้ำมันทีเนี่ยซื้อทีหนึ่งเนี่ยเรียกว่าสองขีดว่างั้นเถอะได้แค่นั้นเองเพื่อที่จะมาใช้ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แอลก็จัดใหม่เลยค่ะก็คือให้ฉันใช้แต่ใบฉันก็เอาแต่ใบแอลก็เอาใบมาเคลือบข้าวที่แอลให้คุณดูเมื่อกี้นี่แหละนะคะนะก็ทำข้าวเคลือบกัญชาเพราะอะไรล่ะเพราะข้าวนะเป็นทุกคนก็กินข้าวใช่ไหม จะให้เรากินไปทำอะไรล่ะแล้วคุณให้ฉันใช้แต่ใบใช่ไหมมาสิเอาอะไรก็ได้มาเดี๋ยวทำให้ แอลจะเป็นคนคิดอย่างนี้ค่ะนะแอลก็เลยทำมาเป็นอย่างเนี้ย ทีนี้แอลมาเจอคุณใจฟ้าเนี่ย แอลไปโดยบังเอิญน้องแอลนะแม่คุณหมอน้อยเนี่ยเขาเป็น take course อาจารย์ใจฟ้าแล้ววันนั้นดันไม่สบาย ไม่สบายเป็นร้ายๆด้วยนะไม่ใช่ไม่สบายปกติ เขาก็ให้แอลไปเรียนแทน เขาโทรมาละเก้าโมงแล้วให้แอลไปกว่าแอลจะยืดยาดอาบน้ำแต่งตัวถึงอาจารย์ใจฟ้าเรียกว่าเกือบสิบเอ็ดโมงอะ ไปถึงก็ขอโทษขอโพยเขากินกันแล้วล่ะคือเรียนเสร็จ กิน แอลก็อายมากเลยแอลจำได้มากเลยแอลอายมากแล้วแอลก็เสร็จเรียบร้อยเขากินกันเสร็จแอลเก็บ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 แล้วแอลต้องยืนทำหน้าที่ล้างจานไม่ใช่ล้างอย่างเดียวนะแอลนั่นล้างมันทั้งอ่างทั้งอะไรใต้ผงใต้ถุนจานไฟฟ้าเนี่ยเช็ดเรียบเลยค่ะแอลไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะตรงนั้นแอลรับรองครับไอ้ตรงไอ้ความสะอาดเนี่ย เฮียสุชัยเนี่ยถ้าแอลจำไม่ผิดเนาะ กับคุณใจฟ้าเขาประชุมต่อเรื่องจะไปออกมังสวิรัติที่
แฟชั่น
ที่แฟชั่นกันแล้วก็ยืนฟังก็ล้างไปยืนฟัง เขาบอกจะให้ใครเป็นคนพูดโน่นพูดนี่พูดนั่นพูดนั่นก็เกี่ยงกันเอาคนนี้เอาสิคนนั้นเอาคนนี้ของหมอเขียว เสร็จแต่ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย แล้วฟังเสร็จเรียบร้อย แอลน่ะขอพูดหน่อยได้ไหม ขออนุญาต แล้วก็รีบๆเช็ดๆให้เสร็จแล้วก็ขออนุญาตบอกเขาบอกเนี่ยเราไปถึงเราต้องบอกวังมังสวิรัติมันมีแบบไหนบ้างมีแบบวีแกนเลยจ๋าเลยแบบจานใจฟ้าก็มีมังสวิรัติกินไข่ก็มีมังสวิรัติกินนมก็มีมันก็แล้วแต่คนจีนคน อะไรอย่างเงี้ยคนแขกเนี่ยแขกก็มีหลายแขกอะไรอย่างงี้นะก็คุยคุยกัน แล้วก็แอลก็อาสาเข้าไปไอ้วันที่เข้าไปแอลก็ไปเป็นคนเสิร์ฟบ้างเป็นคนอะไรบ้าง ช่วยเขา แล้วในที่สุดก็พอปีต่อๆมา กลายเป็นคนนู่นเลยคุมพ่อครัวทำอาหารเสิร์ฟ มือชิม traffic แอลเรียกตัวแอลเองเป็น traffic เหนื่อยกับตายวันนั้นไปวันเดียวเกือบลม ถาดใหญ่ๆอย่างนี้นะแล้วผัดทีแบบสิบอย่างแอลน่ะชิมสิบอย่างแล้วก็ต้องช่วยเขาผัด
นึกภาพออกเลย
โอ้หนักมากแต่แอลทำผ่านมาแล้ว แต่ หนักอีกอันหนึ่งก็คือว่า นึกไปบ้านใครแอลนึกว่าเป็นบ้านเฮียสุชัยนะที่ไปทำมังสวิรัติโลกที่เชียงใหม่อะ ที่เชียงใหม่เที่ยวบ้านก็มีน้ำพุอ่ะไม่ใช่บ้านเฮียสุชัยเหรอ
ไม่ใช่
เฮียอะไรอ่ะ
ยายจุ้ย
อ๋อเฮียจุ้ยเออนั่นน่ะไอ้นั้นโหดสุด เพราะอาจารย์ใจฟ้าแกปานี่พิถันจะเอาอะไรห่ออะไรก็ไม่รู้ ไอ้แบบไอ้ประเภทห่อห่ออย่างเงี้ยถ้ามันห่อผิดห่อผิดแล้วมันเค็มนะหรือมันอะไรสักอย่างต้องแก้ไขปัญหาอะไรเลยที่จะให้คุณชาตินี้คุณไม่ต้องไปหาหมอ นะ อย่างสมมติว่าเราเป็นโรคความดันเบาหวานเราจะไม่มีการเป็นเด็ดขาดถ้าเราไม่ไปกินของเค็มของรสจัดของเราเรากินของที่เป็นธรรมชาติเราไม่มีทางจะที่จะไปเป็นมะเร็งเด็ดขาดถ้าเราไม่ไปกินผักที่พ่นแต่ยาพิษลงไปในผักนะประเทศไทยนะ เป็นมีพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยอันดับที่ประมาณสี่สิบของโลก แต่เราเป็นประเทศที่นำเข้า ไกลโฟเซตไพโคลิฟอสอะไรน้ำยาที่เขาต้องห้ามอันดับห้าของโลกค่ะ เพราะฉะนั้นพื้นดินของเราเนี่ยมันอาบด้วยยาพิษทุกตารางนิ้วไม่ว่าจะตรงไหน
อืม
ไม่ว่าคุณจะปลูกอะไรก็ไปก็ตามเนี่ยคุณโดนหมดแล้วทำไมกัญชาเขาไม่ให้คุณปลูกไม่ให้ใช้คุณใช้ดอกเพราะกัญชาเนี่ยมันเป็นพืชที่ ดูดสารโลหะหนัก ในดินก็คือแคดเมียมนี่ตัวมะเร็งนะฮะของทุกอย่างที่เป็นโลหะหนักกัญชาอยู่ในดอกหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณปลูกได้ดอกกัญชาแล้วคุณเอาไปสูบคุณก็แคดเมียมมันอยู่ในดอกนะ คุณก็สูบแคดแคดเมียมเนี่ยเข้าไปในตัวคุณสารประหลอดต่างๆเนี่ยคุณก็ตาย เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าเมืองเชียงใหม่นะคะเป็นเมืองที่ เรียกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ตายตายด้วยโรคมะเร็ง เพราะเชียงใหม่เป็นเมืองเกษตรกรรมผักเยอะมากสตรอเบอรี่เยอะมาก ผักทุกอย่างบนภูเขาเนี่ยอาบสารพิษทั้งนั้นค่ะ ทุกวันนี้เราถึงต้องไปแคมเปญว่าเลิกใช้สารพิษนะคะเลิกใช้สารพิษกับผักแต่ว่าคนกินต้องยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อจะได้ไม่ต้องไปจ่ายค่ายา นะคะตอนสมัยที่ตอนนั้นแอลยังทำงานอยู่คอนเกตเนี่ยแอลก็ดังมากแอลก็ไปกู้เงินแบงก์ ทางกรุงเทพเพื่อที่มาสร้างตรงนี้ สามีให้เงินสามสิบล้านนะ ซื้อที่ดินมันหมดเลยค่ะแล้วมันไม่มีเงินจะสร้างก็ไปเงินกู้เงินแบงก์ คนชื่อนายแบงก์ชื่อพี่วิชัยแกบอกว่าคุณแอล คุณน่าจะทำไปทำไม คุณเงินเหลือเฟือคุณนั่งอยู่สบายๆแล้วคุณจะเปลี่ยนอยู่ออกจากคอนเกตทำไมเงินเดือนเยอะแยะสมัยก่อนป๋าเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีเงินเดือนหกหมื่นนะแอลเงินเดือนมากกว่าป๋าเปรมอ่ะนะถ้าคิดเรื่องเงินเดือนแท้ๆนะเงินเดือนไม่ใช่เดือนละห้าแสนเดือนละล้านแบบทุกวันนี้นะเนี่ยแล้วพี่วิชัยก็บอกแอลก็เลยบอกว่าแกบอกว่าคุณแอลรู้ไหม คุณฟังผมสุภาษิตจีนเขาบอกว่า ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว เอาชีวิตไปแลกเงิน
อืม
ทำงานเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็เพื่อเพื่อเราไม่มีการเหนื่อยเพราะมันได้เงินมาเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ
อืม
แต่ว่าเมื่อคุณแก่ตัวลงคุณเอาเงินไปแลกชีวิตคุณมีเงินกี่ร้อยกี่พันล้านคุณทำอะไรไม่ได้คุณต้องไปซื้อระโยงระยางห้อยหมดคุณก็ได้แต่ตาลืมมองหรือหลับตาไม่ได้มีโอกาสที่จะ enjoy life ว่างั้นเถอะเนี่ยคือคุณเอาต้องเอาเงินไปแลกชีวิตคุณกลับคืนมานะก็เป็นอย่างนี้แต่ตัวแอลเองเนี่ยฟังเสร็จไม่เชื่อหรอกค่ะพี่วิชัย พี่เอามาให้หนูกู้ซะดีๆหนูจะกู้อ่ะพี่หนูเอาที่มามาจำนองพี่ไว้อะไรเงี้ยก็คุยกันเขาก็ให้กู้มาก็มาเป็นอย่างเงี้ย นะฮะจากที่มีเงินสามสิบล้านสดๆป่านนี้ก็คงนอนสบายเป็นคุณนายนะทุกวันนี้ก็มีหนี้สักเจ็ดสิบสี่ล้านแต่มีความสุขมาก แล้วแอลก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะเพราะแอลอายุเจ็ดสิบหกแล้วนะคะวันนี้ เพราะฉะนั้นเป็นเจ็ดสิบหกที่กำไร แล้วก็ผ่านมาหมดในชีวิตเจอแต่คนดี เจอแต่คนดีมีแต่ความดีงามหมดเลยแอลไม่เคยเจอคนที่ร้ายๆหรือเวลาเขาร้ายกับแอลแอลก็รู้สึกว่า อ้อก็เขาอยากได้ก็ให้เขาไปไม่ได้สนใจอะไร คุณอยากได้อะไรเหรอคุณเชื่อไหม เนี่ย ตอนที่โควิดเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยแอลไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวนะแล้วต้องหาเงินสิบห้าล้านน่ะ มาให้ทั้งแบงค์มาให้ทั้งค่าจ้างพนักงานมาให้ทั้งติดหนี้สารพัดชนิด แอลไปขายที่ดิน นะแล้วที่ดินแอลเนี่ยไม่มีถนนแอลไปตัดถนนให้ชาวบ้านประมาณสิบหลังคาเรือนมากราบแอลเอาไก่ต้มเอาอะไรมาให้แอลกันหมดทุกคนเลยดีใจมาก พี่น้องกันอยู่บ้านติดกัน ยังไม่มีทางออกเลยเพราะพี่น้องมันตีกันมันไม่ให้คนออกกันพ่อแม่เดียวกันน่ะ บังเอิญไอ้นั่นแม่ให้ตรงนี้ไอ้นี่แม่ให้ตรงนี้ไอ้นี่มีทางออกพอถึงลูกรุ่นหลานหลานไม่สนใจจะลูกยายลูกตาลูกป้าลูกน้า ต่างคนต่างอยู่ก็เป็นอย่างนี้แต่เอาไปเนี่ยไปตัดถนนให้มันหมดทุกคนนะให้ทุกคนมีถนนก็มีความสุขดี แต่ก็ไม่ได้เสียดายและสุขภาพดีเนี่ยเราจะไม่อยากได้อะไรอีกแล้วในชีวิตนี้ เราอยากได้ชีวิตที่อยู่อย่างมีความสุข และเราอยากเห็นนะอยากให้คุณเห็นนะอาจารย์ใจฟ้าเมื่อสองปีที่แล้ว อาจารย์ไม่สบายเป็นแผลแพ้
จะเป็นการซักซ้อมพิธี
มากแพ้มากขนาดเป็นแผลเจาะรูโบโบนะ
ค่ะ
นอนนะผอมนะ แอลไปนี่ไม่กล้าไปรบกวนนะกลัวอาจารย์เขาตื่นแอลก็เที่ยวของไปห้อยไปฝากอะไรอย่างเงี้ยสงสารอาจารย์มาก แต่ด้วยจิตที่มุ่งมั่น ด้วยจิตที่แน่วแน่ว่าฉันจะต้องชนะในการกินมังสวิรัติไม่ใช่ง่ายๆนะ ให้คนมากินนะนะก็แอลแอลเป็นแอลก็ไม่ได้กินมังตลอดนะแอลล้ออาจารย์ใจฟ้าอยู่เรื่อยใครอย่าหยำไม่นะ ขีนมังขืนไม่มังเข้าไปในลายแกเดี๋ยวแกอัดกระเด็นออกจากห้องเลยนะแอลก็จะแย่เขาอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วก็คือเดินทางสายกลางนะคะแอลก็ไม่ได้มากินเนื้อสัตว์อะไรเยอะแยะนานๆทีนะแต่ว่าเนื่องจากเราค้าขายแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้นะก็เดินทางสายกลางดีที่สุดแล้วก็แอลก็แอลไม่รู้จะทำอะไรนะคะเพื่อนก็ไปชวนนักธรรมไปเรียนนักธรรมได้นักธรรมตรีนะคะฮะอีกหน่อยจะเป็นนักธรรมโทนักธรรมคุณคุณที่เรียกแอลว่ามาหา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เรียนแล้วค่ะแอลเรียนแล้วแอลเกือบตายแอลอายุมากแล้วต้องไปท่องอ่ะความตั้งใจมั่นว่าคุณตั้งใจมั่นขนาดไหน ถ้าคุณตั้งใจมั่นแล้วคุณทำซ้ำๆกันแค่เดือนเดียวทุกอย่างจะเข้าไปในนิสัยของคุณ แต่ถ้าคุณเจอวันเดียวสองวันแล้วคุณบอก ไม่เอาฉันไม่ได้รับไม่ได้อันนั้นไม่ต้องพูดเลยแต่ถ้าทำคุณทำใจเปิดกว้างนะไม่ว่าจะอะไรยากแค่ไหนให้คุณทำไปหนึ่งเดือนรับรองได้มันเข้าไปอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคุณได้ นะเพราะว่านี่แอลก็เพิ่งไปเรียนมาอีกอันนึงนะอันนี้เป็นศาสตร์ชื่อราชโยคะ รักษากายด้วยจิตนะ คนไปเรียนเป็นหมอทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่หนึ่งคุณกินอะไรที่อาจารย์ใจฟ้าพูดอาจจะบอกว่าจริงๆแล้วเราต้องพูดว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า you are what you eat คุณจะเป็นอะไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณกินของคุณเข้าไปอ่ะใช่ไหมคุณกินเยอะคุณก็อ้วนหน่อยนะคุณกินน้อยคุณก็ผอมสวยนั่นแหละค่ะดูตัวอย่างของหมอหมอน้อยนะฮะน้องสาวแอลเมื่อกี้ที่ใครเห็นนะ นั่นน่ะพอวัดมวลกระดูกวัดความดันวัดอะไรทุกอย่างแล้วไขมงไขมันหมอน้อยเนี่ยเขาอ่อนกว่าแอลสองปีนะเขาก็อายุเจ็ดสิบสี่นะปีนี้เนี่ย เขาเท่ากับอายุสามสิบห้า แอลเนี่ยอายุเจ็ดสิบหกแอลเท่าอายุห้าสิบอายุแอลเนี่ยโครงสร้างแอลเนี่ย โครงสร้างสมองจิตใจแอลเนี่ยขณะนี้เท่ากับห้าสิบ
อืม
เนี่ยแอลก็ถึงอยากให้ว่า ทุกคนมุ่งมั่นทำอะไรที่ตัวชอบต้องเป็นสิ่งที่ตัวชอบแล้วทำอันนั้นให้ได้ โดยเฉพาะอาหารการกินและสุขภาพของเราเพื่อว่าเราจะได้ดูแลตัวเราเองและครอบครัวของเรา ให้อยู่ได้นานๆเห็นความเจริญรุ่งเรืองของตระกูลเรา นะต่อไปในอนาคตอยู่ที่เราอยู่อาหารการกินที่เราทำอยู่กับการออกกำลังกายการทำจิตของเราให้มันมี